พิธีกรรมเลี้ยงผีหมู่บ้าน หรือการขึ้นหอ ทอเก่อจา ชาวกะเหรี่ยงมีความเชื่อว่าในหมู่บ้านที่ตนอาศัยอยู่นั้น มีผีและวิญญาณคอยปกป้องรักษาทุกคนในหมู่บ้าน ฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล มีผลผลิตทางการเกษตรที่ดี แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงในทุกๆปี ชาวกะเหรี่ยงจึงมีพิธีเลี้ยงผีหมู่บ้าน หรือการขึ้นหอ ทอเก่อจา ในหนึ่งปี ชาวกะเหรี่ยงจะเลี้ยงผีหมู่บ้านสามครั้ง แบ่งเป็นช่วงที่จะปลูกข้าว ช่วงที่ข้าวออกดอก และวันผูกข้อมือปีใหม่ประจำปี พิธีเลี้ยงผีหมู่บ้าน เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญมาก จะต้องทำพิธีอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นอาจเกิดสิ่งร้ายในหมู่บ้านได้ ขั้นตอนของพิธีกรรม หนึ่ง ในช่วงเช้ามืด ก่อนจะถึงวันเลี้ยงผีหมู่บ้านสามวัน เด็กหนุ่มสองคน ซึ่งจะต้องเป็นเด็กหนุ่มที่มาจากครอบครัวที่สมบูรณ์ กล่าวคือ พ่อแม่ไม่หย่าร้าง พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เป็นต้น จะต้องเคาะประตูหน้าบ้าน เพื่อเก็บข้าวสารทุกบ้านให้ครบ จากนั้นนำข้าวที่เก็บไว้ที่บ้านฮีโค เพื่อที่ภรรยาของฮีโค จะนำมาต้มเหล้าเก็บไว้ เพื่อใช้ในพิธีขึ้นหอหมู่บ้าน สอง พิธีขึ้นหอ แต่ละหมู่บ้านจะมีผู้ชายอย่างน้อยหนึ่งคนไปร่วมพิธี จะนำไก่หนึ่งตัว และนำเกลือ พริก หอม เครื่องปรุงไปด้วย โดยฮีโคและอาคาจะเป็นผู้นำในการทำพิธีดังกล่าว เริ่มแรก ฮีโคจะฆ่าไก่ทุกตัวที่แต่ละบ้านนำมา โดยจะปาดคอไก่และนำเลือดไก่ไปป้ายติดเสาหอ หกต้น ไม้หนึ่งต้น และบันไดขึ้นหอ หลังจากนั้น เจ้าของไก่นำไก่ไปลวกน้ำร้อน ถอนขน และนำไปต้ม ระหว่างที่ต้มไก่ ฮีโค และผู้ร่วมพิธีจะสวดมนต์เชิญวิญญาณ และผีที่ชาวบ้านนับถือลงมาร่วมพิธีด้วยหลังจากที่ไก่สุกแล้ว แต่ละบ้านจะผ่าไก่แบ่งครึ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งจะนำไปแกงรวมกันในหม้อใหญ่ แล้วอีกครึ่งหนึ่งจะนำกลับบ้านให้คนในครอบครัวที่ไม่ได้เข้าร่วมพิธีได้กิน ไก่ที่นำไปแกงรวมกันในหม้อใหญ่นั้น ถ้าสุกแล้วจะนำมากินด้วยกันในพิธีส่วนหนึ่ง และอีกส่วนแต่ละบ้านจะแบ่งกลับบ้านด้วย ซึ่งตามความเชื่อทุกคนในหมู่บ้านจะต้องได้กิน หากคนใดไม่ได้กลับบ้าน พ่อแม่หรือญาติพี่น้องก็จะนำไปฝาก เพื่อที่จะได้กินกันทุกคนในหมู่บ้าน ผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่ยังกินนมแม่ จะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีนี้ได้ และระหว่างพิธี ผู้หญิงที่อยู่บ้านห้ามทำงาน ห้ามหาของกิน ห้ามทอผ้า และไม่ให้คนนอกเข้าหมู่บ้านเป็นอันขาด สาม หลังจากที่พ่อบ้านหรือผู้ชายในบ้านกลับจากพิธี ก็จะนำแกงจากพิธีให้คนในบ้านกิน ซึ่งหากผู้ใดที่กิน ห้ามอ้วก ห้ามสำลัก เป็นอันขาด มิฉะนั้นบ้านนั้นจะต้องทำพิธีใหม่ สี่ ตอนเย็นของวันทำพิธี ชาวบ้านจะไปรวมตัวกันที่บ้านฮีโค ซึ่งพิธีนี้ผู้หญิงสามารถเข้าร่วมได้ เพื่อที่จะร่วมพูดคุยกัน และดื่มเหล้าที่ภรรยาฮีโค ต้มจากข้าวสารจากที่เด็กหนุ่มเก็บไว้ให้ ซึ่งในพิธีนี้ ฮีโค ก็จะเชิญผีและวิญญาณที่ปกป้องรักษาหมู่บ้านมาร่วมรับประทานด้วย